JBO ที่เดียวจบครบเรื่องออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเกม กีฬา ไอ บี เอ็ม eSport อยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัส อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับพวกเรา JBO ที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับทุกท่านเรามาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆประจำวันนี้นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านการต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับณสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเวลาการแข่งขัน สามทุ่มกันโดยประมาณ ก่อนอื่นเลยเรามาดูสถิติทั้งห้านัดของทั้งสองทีมก่อนลงสนามกันในวันนี้กันดีกว่านะครับเริ่มจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับแข่งไปทั้งหมดห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะไปสามแล้วก็เสมอไปสองนะครับโดยนัดล่าสุดที่ผ่านมาในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสามารถเอาชนะวูฟแฮมป์ตันไปได้นะครับเป็นประตูหนึ่งต่อศูนย์ สำหรับทางฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับแข่งไปทั้งหมดห้านัดหลังสุดเนี่ยเสมอสองแพ้ไปสองแล้วก็ชนะไปหนึ่งเท่านั้นโดยนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยสามารถไปเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไปได้นะครับสองประตูต่อสองในนัดพรีเมียร์ลีกเช่นกัน สำหรับสถิติการพบกันของทั้งสองทีมที่ผ่านมานะครับผมเป็นฝ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับที่ครองความได้เปรียบมากกว่านะครับโดยแข่งไปทั้งหมดห้านัดหลังสุดชนะไปถึงสี่นะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งโดยนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นฝ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่ง เรามาถึงสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนลงสนามกันในวันนี้นะครับเริ่มจากเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอเล่กุนนาร์โซชาครับเตรียมส่งคริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงตัวใหม่หน้าเก่านะครับออกสตาร์ทเป็นนัดแรกหลังจากกลับมาช่วยทีมชาติโปรตุเกสนะครับขัดทำศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง แต่ต้องลุ้นหนักว่าเจดอนซานโชครับปีกค่าตัวแพงจะผ่านความฟิตลงช่วยทีมได้หรือไม่แต่อย่างไรก็ดีครับตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะครับไม่ส่งผลกระทบต่อทีมมากนักขณะที่แดนกลางเนี่ยหายหน้าไปทั้งสกอตแม็กโทมิเน่นะครับเฟร็ดที่ยังคงจะได้เห็นดอนนี่ฟันเดอร์เบรกประสานงานกับเนมันยามาติชนะครับพร้อมขยับปอป็อกบาไปเป็นตัวรุกฝั่งซ้ายโดยมีเมสันกรีนวูดครับดาวเตะฟอร์มร้อนประจำอีกทางฝั่งหนึ่ง สำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับจากกุนซือสตีฟ บรูซเนี่ยต้องลุ้นว่าอีซักเฮเดนนะครับของการตัวเก่งจะหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้หรือไม่แต่ที่พูดแน่ๆครับคืออีกหนึ่งมิดฟิลด์อย่างจอห์นโจเชลวี่ครับซึ่งเด้งอยู่ต่อเนื่องนอกจากนั้นเนี่ยจะมีมิเกลอาเมรอนนะครับแนวรุกคนสำคัญที่ติดโทษแบนจากฟีฟ่าหลังจากสโมสรทำผิดกฎนะครับไม่ปล่อยตัวเจ้าตัวเนี่ยไปรับใช้ทีมชาตินะครับขณะที่คาร์ลวิลสันนะครับดาวยิงตัวเก่งที่เจ็บก่อนช่วงเบรกทีมชาติต้องลุ้นอีกทีว่าจะฟิตหรือไม่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผู้มาเยือนเนี่ยดีทีเด็ดจากอเล็กซองเมสซิแมงนะครับแข้งจมเลือขยับไปยืนเป็นหน้าเป้าร่วมกับโจเอลลิงตัน มาถึงคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมก่อนลงสนามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูดาบิดเดเกอา อารอนเวบิซาก้า ราฟาเอล วาราน แฮร์รี่แม็กควาย ลุคชอล ดอนนี่ฟานเดอเบก เนมันยามาติช เมสันกินบูธ บูโน่เฟอร์นันเดส ปอลป็อกบา และคริสเตียโนโรนัลโด ทางฝั่งนิวคาสเซิลกันบ้างนะครับน่าจะมาในระบบเดิมนะครับ สาม ห้า สอง ผู้รักษาประตูครับเฟดดี้วูดแมนนะครับกองหลังเฟเดริโกเฟอร์นันเดส เจอร์มาลลาซาวนะครับฟาเบียนชา เจคอบเมอร์ฟี่นะครับโจเซฟวิลล็อก เอซักเฮเดนนะครับชอนลองสตาฟแมตต์ริชชี่นะครับโจเอลิงตันและอเล็กซองแม็กซิแมง มาถึงไฮไลท์เด็ดไฮไลท์สำคัญประจำคลิปนี้กันดีกว่านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเล่นด้วยความฮึกเหิมเป็นแน่นะครับเพราะนี่อาจเป็นเกมประเดิมสนามของคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งอาจจะส่งผลกระทบทั้งแง่ประสิทธิภาพและความมั่นใจของเพื่อนร่วมทีมประกอบกับฟอร์มในทีมยูไนเต็ดเนี่ยกำลังฮอตหลังจากไล่ถล่มลีดไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับก็คงกลับมาเล่นด้วยด้วยความคึกคะนองอีกครั้งประกอบกับนิวคาสเซิลเนี่ยเปรียบเสมือนขนมกรุบของปีศาจแดงอยู่แล้วนะครับหากมองว่าปุ่มหลังเก่าๆเนี่ยปรากฏว่าเดอะแม็กพายนะครับพ่ายกลับออกจากสังเวียนโอลด์แทรฟฟอร์ดไปถึงสี่ทริปติดด้วยกันนะครับอีกทั้งอาคานุกะจากแดนอีสานเนี่ยออกตัวโค้งแรกด้วยผลงานย่ำแย่นะครับแพ้ไปแล้วสองในสามเกมแรกนะครับฉะนั้นเนี่ยยกพลมาเจอกับเจ้าบ้านด้วยสภาพนี้เนี่ยไม่น่ารอดนะครับราคาเปิดออกมาสองลูกมองว่าจากผลงานเนี่ยทางบอลเนี่ยซึ่งยูไนเต็ดคมมิดอยู่แล้วนะครับเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะมีอย่างน้อยสองเม็ดนะครับวันนี้เลือกเชียร์แล้วกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมวันนี้ขอฟันธงแล้วกันครับเจ้าบ้านกินขาดแน่นอนนะครับผลสกอร์ที่คาดเนี่ยน่าออกมา สามหนึ่ง สี่หนึ่ง นะครับผมฟันธงเลยแล้วกันนะครับวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนครับผมขอให้โชคดีครับ และสุดท้ายนี้นะครับขอฝากกันไปด้วยกับเกมสนุกเกมมันๆนะครับที่ใต้คลิปของเรานะครับอย่าลืมเข้าไปร่วมเล่นร่วมสนุกกันนะครับมีของรางวัลแจกมากมายเลยนะครับลองไปเล่นลองไปสนุกกันครับเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ